อกพราชทัณฑ์พิจารณาลงโทษข้าราชการกระทำผิดวินัย เก้า ราย ทั้งไล่ออกปลดออกหักเงินเดือนพฤติการเสื่อมเสีย รับเงินญาติผู้ต้องขังขาดงานเกิน สิบห้า วันมลทินมัวหมอง นายอายุธสินธพพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าจากผลการประชุมคณะอนุกรรมการสามัญประจำราชทัณฑ์หรืออกพครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิจารณาลงโทษข้าราชการที่กระทำผิดวินัยมีพฤติการเสื่อมเสียทำให้ประชาชนเกิดความไม่เชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์โดยที่ประชุมลงมติลงโทษข้าราชการที่กระทำผิดวินัยรวมทั้งสิ้น เก้า รายไล่ออกจากราชการ สอง รายปลดออกจากราชการ สาม รายให้ออกจากราชการ หนึ่ง รายและลดเงินเดือนร้อยละสี่จำนวน สาม รายจากหลายกรณีได้แก่ หนึ่ง กรณีอาศัยตำแหน่งหน้าที่ราชการหาประโยชน์กับตัวเองหรือผู้อื่นโดยมีพฤติการเรียกรับเงินจากญาติผู้ต้องขัง สอง กรณีขาดราชการติดต่อกันเกิน สิบห้า วันโดยไม่มีเหตุอันควร สาม กรณีไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของราชการจนเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงและ สี่ กรณีมีมลทินมัวหมองนายอายุธกล่าวเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นตั้งใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มอบนโยบายเหลียวหลังแลไกล หก เสาหลักสู่อนาคตราชทัณฑ์เพื่อวางรากฐานการปฏิบัติงานให้เป็นมาตรฐานสากลรวมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องบุคลากรเจ้าหน้าที่และสร้างความโปร่งใสโดยยึดหลักคุณธรรมและธรรมาภิบาลดังนั้นขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่ากรมราชทัณฑ์จะไม่เพิกเฉยต่อการทุจริตหรือแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบพร้อมที่จะลงโทษบุคลากรเจ้าหน้าที่ขั้นเด็ดขาดหากพบว่าได้กระทำผิดจริงซึ่งจากการที่ราชทัณฑ์ได้รับคะแนน ไอ ที เอ หรือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐสูงเป็นลำดับที่สองของประเทศได้แสดงให้เห็นแล้วว่ากรมราชทัณฑ์ตั้งใจจริงที่จะสร้างความโปร่งใสในทุกขั้นตอนดำเนินงานเพื่อให้ประชาชนและสังคมตรวจสอบได้ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนพบเห็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รายใดกระทำผิดหรือเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดสามารถแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้โดยตรงสืบจากข่าวรายงาน